ใครชอบอาหารเกาหลีแท้ๆนะคะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้อยู่กันที่ร้านฮันกุชิดังนะคะ
ค่ะ
ที่ระยองค่ะ ร้านเป็นสไตล์ปิ้งย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารเกาหลีแบบ à la carte ทางร้านนะคะ
ค่ะ
ยังมีเซตสุดคุ้มนะคะ เซตนี้นะคะ คุ้มสุดๆเลยเข้ามาที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะเสิร์ฟกิมจินะคะ เยอะแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของคนเกาหลีเลยแนะนำนะคะซุปกิมจิที่นี่นะคะ
ค่ะ
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ เสิร์ฟมากับข้าวสวยร้อนๆและนี่ค่ะเซตสุดคุ้มนะคะ
ร้อน
จานละ 799 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มมากชอบคอหมูที่นี่ก็มีหมูสามชั้นหมัก
ใคร
และนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมาค่ะชอบมากที่นี่เขาเสิร์ฟผักกันสดๆเลยมากินแค่รามยอนนะคะ
ชอบ ค่ะ
ก็อร่อยแล้วค่ะ น้ำซุปก็ดีเส้นก็ดีนะคะ ชามนี้ยกนิ้วให้เลยค่ะใครชอบกินจาจังเมียนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องยกให้นะคะ ร้านนี้อร่อยแบบต้นฉบับมาเองเลยค่ะ
ยังค่ะ
มีเมนูอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่คนเกาหลีเขากินกันเรื่องรสชาตินะคะ
ส่วน
จะบอกว่าอร่อยมากเพราะคนที่ทำอาหารให้เราทานนะคะ
เพราะ
ก็คือเป็นคนเกาหลีแบบ 100%เลยค่ะ เนื้อดิบของคนเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ที่เขากินกันนะคะ ที่นี่เขาก็มีมาร้านเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องไม่พลาดนะคะ ไก่ทอดเกาหลีค่ะ ที่นี่เขามี 3 รสชาติเลยนะคะ ไก่ทอดเกาหลีเขาอร่อยจริง ๆ ค่ะ มาในส่วนของปิ้งย่างนะคะ
ค่ะ
ปิ้งย่างเนี่ยสามารถย่างเองได้นะคะ หรือว่าจะให้พี่พนักงานนะคะเขามาย่างให้ก็ได้ค่ะ พี่พนักงานน่ารักมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ย่างเนื้อนะคะ พิถีพิถันมากๆ เขาใส่ใจมากๆเลยนะคะ เนื้อแต่ละชนิดนะคะ ก็ย่างเตานะคะ แตกต่างกันเขาบอกว่าจะเพิ่มรสชาติในการกินขึ้นไปอีกค่ะ
พี่
แหมแค่นี้นะคะ ก็อร่อยแล้วค่ะสามชั้นย่างกรอบๆเกรียมๆนะคะ
หมู
แล้วก็กินคู่กับกิมจินะคะคำนี้บอกได้เลยว่าฟินมากๆเลยค่ะ มาร้านอาหารเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ทั้งทีนะคะ ต้องไม่พลาดสั่งอันนี้ค่ะ ข้าวบิบิมบับพอมาเสิร์ฟเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพนักงานนะคะ มาคลุกให้แบบนี้เลยค่ะกลิ่นหอมมากแล้วคืออร่อยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ชาวระยอง
ใครที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีนะคะ แนะนำมาที่ร้านนี้เลยค่ะฮันกุชิดังพิกัดร้านนะคะก็คืออยู่ที่ชั้น1นะคะสตาร์พลาซ่าหาง่ายมากร้านใหญ่มากๆเลยค่ะ
พี่
หรือว่าใครไม่สะดวกนะคะ สามารถสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ ที่นี่เขาก็มีทำข้าวกล่องค่ะอร่อยบอกต่อร้านอาหารเกาหลีแท้ๆนะคะ
ค่ะ
จากร้านฮันกุชิดังค่ะ